อ่ะมาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกัน
มาพี่น้องมากินตำกุ้งสดน้ำกัน
อืม
กุ้ง ตอนนี้เผ็ดแล้วอยากกิน
สวัสดีครับมา
สวัสดีค่ะ น่ารับประทาน เอาไก่ไปได้แห้งไก่
<laughs> พี่น้องน้ำลายแตก
ต้มเลือดมาแล้ว โดย สดฮ้อนๆเอาลงแม่นี่โอ้ยเนาะ
มามากินน้ำกันได้บ่ได้ไหมครับ อืม
ต้มเลือดสดฮ้อนๆ
ทำทายยิบด้วยนี่ก่อน เอ้ยพี่น้องเห็นนะพี่น้องจะน้ำลายแตก
โอ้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 
อืม ขอพัฒนาได้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเราเห็นว่าให้อดเอาแป๊บนึง
ขอโทษ
แป๊บนึงเนาะ เขาต้มหมี่มาให้
อืม มาเดียกแล้วแม่ครับ
บ่วงด้วยสัก มีมีอันเดียว มีอันเดียว
ผมก็ใส่ผมจะใส่หรอก
แบบ แล้วสดอันน้ำ
แม่มือถือมาพอเบิ่งอันนี้นะ อืมอะไรอย่าทำลูก
เออพูดอีกแล้ว
ไป
นี่แม่เอาให้ แล้วก็ใส่น้ำต้ม นี่มันแม่แม่ใส่น้ำต้มให้ละ อืม ได้ไหม นี่เด็กนี่เขาอีหลามาแล้วนี่ นี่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 ของมะนาวนี่
เอา
อืม
มาพี่น้องมาเด้อ
อืม เป่าเป่า
แต่มาแล้วเตาได้มันห่อนเด้อ
เป่า
โอ้มันไปนั่งกินเจ้า
นางตำเสฉวน ตำเสฉวน เออนี่เดี๋ยวบ่วงอ่ะ
อืมขอบคุณครับ
นี่บ่วง มาเด้อพี่น้องเด้อพากันมากินตำ สามพ่อแม่ลูกเรา อ่ะกินลูกกิน มานากินมาม่า
อืม อืม แต่น้ำซุปเราก็แซ่บ ระวังเข้าตาลูกนะ เดี๋ยวมือไปลอง จานไหนมุนหัดให้เขาใส่จานเนาะ
อืมเอาหา
อืม
นี่เอานี่
อืมใส่จานลูกมาลอง เออ
เออ
อย่าไปใส่มือแบบนั้นมันไม่สวย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินแบบนั้น
อืม ร้อนเงิน
นี่ นี่นี่จับจับแล้วก็ใส่อย่างนี้
นี่จับแบบนี้แล้วกินเงี้ยเออ
อ๋อแต่ว่าแบบ
ทางเขาดอกไม่เอา เอาที่ถนัดรถ อืมว่าเอาได้ไปน้องเพราะว่า เออลอง
เออ
อืมขึ้นมา อืมจำไม่ป้อน อืมระวัง
อืมอืม
อืม
โอเค
ปลาหมึกเจ้านี่กินได้ไหมเอา อืม อืม
อืม
อืม
อืม อืมอืมอืมครับพ่อ
อืม
เอานี่แม่เอานี่ห้องแห
เบิ่งกล้อง
เอานี่เอาออกกัน อันนี้แม่เอานี่ห้องให้
เออ
อืม ยากแท้
ยังเดินมาเรื่องมึงเออ
ๆอืม
ขออย่าใส่
ทดน้ำ แซ่บแซ่บ แล้วมันกระเด็นใส่ตาลูก
อืม มันสูงมือนะแม่เนาะ อืม
ก็ตำแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บครับ จะบอกเราเลย
อืม ข้าวกินตำเสฉวน
อืม ยังยังอีกต่ำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
เอาไปเที่ยงอย่าง แก้วน้ำค่ะ
อืมโชคพี่น้องเลย อืม จับแบบพ่อเห็นไหม อืม ไม่จับกินแบบนี้เลย
กุ้งไม่ได้ละลาย
จับกินแบบนี้ เออ
อืม
โอ้โห อืม
ตำเสฉวน
อืมด้วย
อืม
เอา เอาหม้อต้มลงซะเอานี่ลงก็ได้เอาเอา
เออเออ
เออ
อืม
อืม
ปาดโตสับสกินบาดปาดโต
เอานี่มานี่เอา มันเลื่อยกล้อง เออยังไปใส่เจ้าบ้าเนี่ยอืม อืม อืม กินแบบ
อืมกินอะไรกันค่อยครึ่งครั้งแรกของข่อยเด้อ ครั้งแรกของข่อยพยายามกินช่วยข่อยเลย
กินแบบ
อืม
จับอ่ะ
อืม
อืม
เอ้าสิสดอยู่
อีสดอยู่บ่ แล้วแล้ววันบ่สด
แซ่บๆเนาะ
อืม
อ้ำแซ่บบ่ลูก
อืมกินน้ำ
เอาให้กินตีนน่ะ
ฮะ อืม มันใช่มาล่ะ
อืม
กินมาล่ะ
ครับ ตำมาล่า
อืมเอาลุยแล้วลูกอ่ะลุยยังล้างมือขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
ส้นกับแม่
อืม
มันมันมันเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ยามหนาวขนาดอาบน้ำแล้วก็ม่อมครับ
โอ้ยปาโถนี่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 กระดาษบดเออกระดาษมาเพชรทางหลัง
รักเพิ่นแถบแห้งเพิ่นอะไร
พญายเพชรกุ้งได้ลายเลย
นี่ได้
ร้อยกว่าบาท
อืมขอขี้มูกแตกขอโทษ <laughs> เฮ็ดกินมูกแตก
ผักบุ้ง
มาเลยพี่น้องมาอุดหนุนร้านเราโคตรแซ่บ
ได้หลายพร้อม
อืมอืมอิ่ม
อืมถูกใจพ่อใหญ่เพชร
แหมลิ้นเลยเนี่ยโอ้ย
ถูกใจพ่อใหญ่เพชรกินไหมเรามากินตำ
เออ เอาลิ้นมาพ่อแน่บ่เนี่ย
มองนั่งก็สงบ
แม่นนะโอ้ยเผ็ดแล้วพี่น้องขอตัวขออภัยกันบ่สุภาพนะพี่น้องลูกข่อยแล้วก็ลุยบ่ให้นางม่วนกินสบายๆเนาะมื้อนี้เนาะเอาแม่ครับกินนี่ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะแซ่บแซ่บ
อืม